พนักงานเงินเดือนต้องการ YARIS ATIV HEV GR Sport คันนี้นะคะ ตั้งเป้าไว้ว่าไม่อยากผ่อนต่อเดือนถึงหมื่นเราจัดให้เลยค่ะ คันนี้ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 9,657 บาทเท่านั้น มาดูกันค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้คุณจะได้อะไรกลับไปบ้าง คันนี้ค่ะเป็นรุ่น GR Sport นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร GR Sport คันนี้ค่ะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะสวยมากนะ เป็นสไตล์รังผึ้งปั๊มโลโก้ GR มีกล้อง 360 องศา ชุดแต่งรอบคัน เซ็นเซอร์ก็มีให้รอบคันค่ะ ล้อเป็นขอบ 17 นะคะ ลายล้อของเขาเนี่ยเฉพาะตัว GR Sport เท่านั้น และที่สำคัญมี 5 รูด้วยค่ะ ภายในสีดำยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ค่ะ แดชบอร์ดตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหนังนะคะ ออกเทาๆดำๆค่ะ ไฟ ambient light ตรงนี้เนี่ยมี 64 เฉดสีสามารถปรับนะคะ เลือกสีตามตรงนี้ได้เลยค่ะ หน้าจอค่ะขนาด 10.1 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto ชอบตรงไหนรู้ไหม มี Wireless Charger ให้ด้วย และที่สำคัญนะ ฝุ่นเยอะมากๆ PM 2.5 คันนี้ก็มีให้ค่ะ เบาะนะคะ สวยมากๆ เป็นหนังนะคะ ผสมกับหนังกับปั๊มหัวหมอน GR Sport พวงมาลัย multifunction ค่ะ ปั๊มโลโก้ GR Sport จุดเด่นอยู่ตรงไหนรู้ไหม คันนี้ค่ะ พวงมาลัยเนี่ยปรับจูนใหม่ช่วงล่างโคตรดี เป็นไงมองด้านหลังทั้งสเกิร์ตสปอยเลอร์ครีบฉลามดำล้วนทั้งคันโคตรเท่ค่ะ ใครอยากได้รถรุ่นนี้นะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 9,657 บาท ทักมาค่ะ มาเป็นเจ้าของการใช้เงินออกรถเนี่ยแค่แสนนิดๆเอง